Color ให้เลือกสีแต่คัน คันอะไรวะ <laughs> มานี่มึงมึงเอาหัวนี่มึงเอาหัวมานี่ ครูบอกผมว่ารักลูกให้ตีรักรูให้ตอก <laughs> ครูคนไหนบอกมึงว่ากูอยากเห็นหน้าครูคนนั้นจริงๆเลยป่ะเดี๋ยวกูไปเรียนด้วย ร้องเพลงอ่ะต้องใช้ไมค์แต่ร้องไห้เพราะใครอ่ะต้องใช้น้ำตา อะไรวะแล้วมึงร้องไห้เพราะใครเอ้ามึงร้องไห้เพราะใครกูจะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย ทางเข้าคือทางเข้าทางออกคือทางออกทางที่เขาไม่บอกก็คือทางที่เขาจะกลับมา
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ
ทำไมมันไม่กลับมาวะไอ้นั่นมันเดินหลงป่าอยู่เหรอ สองเท่าสองแสนแต่เมื่อไหร่เขาจะสวมแหวนให้วะ นิ้วมึงอ้วนหรือเปล่าเขาเลยสวมแหวนให้มึงไม่ได้เนี่ยไม่ได้เรียนหมอเลยเก่งไม่พอที่จะรักษาใครไว้ได้ครับ
ไม่